ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเสือกใส่น้ำตาลหลายโพดหวานซ้ำ แต่ว่าได้บักพริกสดมาบ่แม่นบักพริกไอ้แช่แข็ง อ่าแซ่บอยู่เผ็ดดี อืม อีกุ้ง ไก่งวงจ้ะ อบไก่งวงมื้อวาน ผัก กินกับหอมใหญ่แซ่บแซ่บ หอมใหญ่มากับตำบักหุ่งแซ่บ อืม อันนี้อาหารไทยซื้อมา มื้อเช้าไปส่งลูกส่งลูกไปโรงเรียน ส่งลูกเข้าโรงเรียนเช้าไปโรงเรียนมื้อแรก ว่าสิเฮ็ดก๋วยจั๊บให้พี่เลี้ยงกินว่าซั้น พี่เลี้ยงไปรับลูกให้ บ่ายสามครึ่ง อยากกินก๋วยจั๊บว่าซั้น อืม สิเฮ็ดก๋วยจั๊บบัดทีนี้ อืม